ของแท้ต้องสูบยาเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ที่เคารพรักที่ติดตามช่อง YouTube สอไม้การช่าง วันนี้มาศึกษาดูงานนะครับ ของทีมงานช่างบ้านแก อำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ วันนี้ ก็มาศึกษาดูงานนะครับ ช่างตอนนี้ กำลังตีแบบ ตี เอ็น นะครับ สวัสดีครับช่าง
ครับนี่ครับท่าน
สวัสดีครับ โอ้ กำลังเห็นหยังเนาะครับตอนนี้
ทีอินครับทีอิน
อ่าทีเอ็น
ก็ยึดไม้ครับ
ที เอ็น เนาะครับเนาะ
เอาความแข็งแรง
เพื่อความแข็งแรงความมาตรฐาน
เออ
อ่าเฮา ที เอ็น ระดับจักเส้นครับนี่จังที่เทื่อหนึ่งเนี่ยครับ
ร้อยยี่สิบร้อยสามสิบก็ได้ครับแล้วแต่ความสูง
อ่าร้อยยี่สิบสามสิบเนาะครับ อ่าแต่แต่ความสูงของตัวบ้านเฮา
ครับ
ครับ โอ้ ตอนนี้เพิ่นกำลังสร้างบ้านใหม่นะครับเนาะ นะ กำลังตีแบบครับพี่น้อง ตีแบบ ที เอ็น สร้างความแข็งแรง มาศึกษาดูงานครับ ศึกษาดูงานเพื่อ อ่าเป็นวิทยาทานนะครับเนาะ เป็นวิทยาทานให้คนรุ่นหลังได้ดูนะครับ ได้ชม แต่ความละเอียดก็ขึ้นอยู่กับช่างนะครับ ดูได้ครับ แต่ว่าถ้าไปทำเองก็ <laughs> ถ้าไม่มีความชำนาญก็คงจะยากอยู่นะครับ ถ้ามีพื้นฐานของช่างก็น่าจะไม่ยาก เป็นบรรยากาศโดยรวมตอนเช้าๆครับ ตอนเช้าๆของช่างนะครับ มาทำบ้าน ทำบ้านเจ๊อ๋อยครับ
โอ้ยก็ยาวเถอะ
พยายามจะสั้นแล้วนะ ตัวไหนสั้นตัวไหนยาว
อืม เอาตัวสันมาตัวนี้ ตัวสันมาแปะตรงไหนอยู่นี่
โอ้ยเหยียดเล็กสองเซนเลยนะครับพี่น้อง ไม่เป็นธรรมดาเลยครับ ถ้าถ้าเซนเดียวก็บ่แข็งแรงเนาะครับ <laughs> น้อยกว่า อันนี้สองเซนนะครับ ตัวบอกก็สวยครับ สวยงามนะครับ
พี่เถอะถ้าว่าจะ เอ้า ครับ
ครับ ขอบคุณขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ ก็ติดต่อได้ก็ติดต่อสร้างในหมู่บ้านนี่ครับ ราคาเป็นกันเอง
สายยัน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 
ช่างสายัน <laughs> สายัน สายันการช่างอ่าขอบคุณครับที่ติดตามรับชมครับ ฝากกด ไลค์กดติดตามกดแชร์นำเด้อครับสอไม้การช่าง สวัสดีครับ ของแท้ต้องสูบยาเด้อพี่น้องเด้อ
นายช่าง
<laughs> นายช่าง
นายช่างแท้ต้องดูดยาด้วย
คำบอกเมื่อกี้นี่บ่บ่ตัดออกเลย
ฮะ
เออ เอาเลย
เอา
ของแท้ต้องสูบยาเนาะ
คุณห้าเบิ่งเนาะ ก็คนหาเบิ่งกับเบิ่งหมองรุดรุด
มึงเหี่ยวหัวร้อนนะ
มันกินรุดหมองได้นี่หมอ ก็สังเกตด้วยครับสร้างถูกสร้างสร้างไงมันมักผาดกอกหญ้าเก็บงานเลยครับ
เพิ่นเพิ่นเบาหน่อยเพิ่นว่ามันมักมันมักเฮ็ดเฮ็ดอย่างเดียว อีหลีเด้
ก็ว่าอยากผ่า
บ่บางเทื่อบางเทื่อก็เขินกล้องบางเทื่อเขาถ่ายอีพอแล้วก็เขินกล้องเด้เออแล้วเป็นเขินเขินเด้เขินแต่ใดแต่ไรมานะแต่แต่ถือกล้องง่ายเนี่ยแล้วยางหุ่นเลย
ไอ้ยังกูรู้อยู่เนาะเราเดี๋ยวนี้
แล้วยางหุ่น
อืม
บ่ก่อนเราเสียว่าสินัดกันไปถ่ายอิหยังไอ้อยู่เมืองนะสิไปเฮ็ดโต๊ะแล้วก็ไปถ่าย
จะถ่ายลงไหนล่ะ
แม่น
ว่าแต่ว่ามีคนยืนเบิ่งกันยังขืนก็ได้ ว่าถ่ายกล่องคนเบิ่งบักหลายอย่างนั้นบ่
กำลังเห็นงานเนาะมันบ่มันเป็นอย่างไรเนาะเดี๋ยวมันเอากล่องมาถ่าย
เป็นธรรมศาสตร์เรียนตัว
เออเป็นเกินๆเนาะ บ่เกินอย่างใด บางเทื่อ คนใหญ่บางเทื่อบางคนก็บ่กล้าเข้ากล้องบ่ถ่ายรูปก็มีเด้ยามมัน ครับ อ้ายกล้องอ้ายหยังน่ะ
มันสูงกว่าของประเทศข้าน
เออ
ที่ข้านก็ยึดต่อก็ไม่อีก
นี่อ่ะ เดี๋ยวจะค่อยไปผากเอา
มันแต่แข็งแรง
เพิ่นเสียบ
เอาไปกอคือมันแข็งแรงหรอกมันเป็นเงินสูง
ตอนตอนแรกเสียบเหล็กตัวนี้เนาะสองเส้น
เออ
เสียบเหล็กยาว
เป็นมา
จะค่อยไปผากแล้วก็แล้วก็ ตีเหล็กเสียบลงนี้เนาะครับ
ครับ
อ่าแล้วก็เอาลวด เดี๋ยวจะค่อยไปผากเอา แล้วก็ประกบแบบ แต่ว่าเพิ่นประกบแบบเพิ่นก็ตีเหล็กเสียบ
ล่องมือ
อ่าเสียบข้างๆไว้ร่องร่องแบบไว้ อ่าเป็นความรู้เอ้นี่อัดไว้นี่มา มาเบิ่งย้อนหลังเจ้าของก็สิเออได้อันนั้น
ก็จะหัวเนี่ย
เมียน
สื่อสารน้อย
ครับว่าได้เฮ็ดทั่วนี่
โอ้ยเฮ็ดบ่เป็นเว้ยเปิดเปิดเบิ่งก่อนนะ
<laughs> น่าอีนี่เด้
บ่เปิดเบิ่งเบิ่งนี่เถอะ
เออ เออมันต้องเบิ่งอันนั้นเว้ย
ได้เจ้าของ ซุปหน่อไม้บ่เป็นยังเปิด YouTube เบิ่งวิธีการซุปหน่อไม้มันน่ะ
ตีระดับเนาะเสียนตัวนี้นะครับ ตีระดับไป เอาเอา
วิธีการดัดหนูก็ได้
เอาหยังวัด หรือเอาตลับเมตรวัดขึ้นมาเลยหรือจังไดหรือเอ็น
เป็นตัวนี้เป็นตัวนี้เอาขึ้นมาเลยก็ได้ไม่ไม่ไม่เกี่ยว
บ่เป็นหยังเนาะมัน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 เฮ็ดมาแล้วเนาะตัวนี้โอ้วัดวัดจาก
เออมัน มันไม่มีหน้าต่าง
วัดจากนี้
นอกจากเขาตีเอาหน้าต่างขึ้นมาอยู่เสมอ
ครับ
ขอบหน้าต่างตัว
ครับผม
ขอบหน้าต่างตัว
อืม
ตัวนี้คือตัวความสูงมันคือ
ก็ความสูงเนาะ
มันเป็นความแข็งของมัน